D-Max เข้าใหม่แคป เอส ดี เอ เกียร์ออโต้ป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ที่ซันออโต้รถสภาพสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมราคาเหลือเท่าไหร่เรามาดูกัน ทดสอบรถเข้าใหม่ครับอีกคันหนึ่งครับคันนี้เป็น Isuzu ยอดนิยมครับ D-Max All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ Blue Power นะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดเก้า S Blue Power นะครับ Turbo วี จี เอฟ แปรผันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าฝาหน้ามีสติ๊กเกอร์นะครับเดิมๆเลยนะครับฝาหน้าไม่เคยถอดซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมๆหมดเลยนะครับเพจนะครับยังเป็นหมุดสีแต้มสีชมพูนะครับไฟหน้านะครับฮาโลเจนนะครับใส่ซุ้มล้อให้ด้วยนะครับใส่ยางยกสูงมาให้นะครับยางใหม่นะครับภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้านะครับเป็น cab Extended Cab เปิดได้ครับมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับสภาพข้างล่างเดิมๆครับท่อเสียเดิมๆนะครับไม่มี remap ไม่มีตัดท่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันแล้วก็ไปพร้อมมาทดสอบรถกัน ภายในเป็นแบบสีดำนะครับสปอร์ตนะครับตรงกลางมีที่พักแขนด้วยนะครับแล้วก็วางแก้วน้ำสำหรับเหมาะการเดินทางนะครับเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับตัว เอส ซี เอ จะเป็นแอร์ลูกบิดนะครับนะฮะวิทยุจะเป็นวิทยุ ซี ดี ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านครับไมล์แสนสองหมื่นกิโลนะครับใครดูในคลิปนี้นะครับเฮียแถมจอ Android ให้นะครับก็กล้องถอยหลังให้นะครับเข้ามาที่ร้านนะครับบอกว่าดูในวิดีโอเฮียซัน test รถมานะครับ ตัวเป็นไงบ้างครับ ยังช้ากว่าไททันนิดนึงนะครับแต่ก็พอรับได้ครับแต่ความรู้สึกคือไม่อืดแต่ไม่ปูดนะครับไม่ปูดการเลี้ยวโค้งค่อนข้างกระชับมือนะครับค่อนข้างแม่นค่อนข้างเกาะถนนนะรถแสนสองหมื่นกิโลนี่แต่ดูสภาพแล้วนะครับเบาะผ้า ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแผงประตูไม่มีรอยขีดข่วนพวกนี้ไม่สามารถที่จะบิ้วใหม่ได้นะครับเบาะผ้านี่ก็เป็นเบาะผ้าเดิมๆนะครับเบาะไม่มีทรุดเลยนะครับรอยขีดข่วนหรือรอยรอยด้ายหลุดไม่มีนะครับเกียร์ไม่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนเกียร์นะครับแรงบิดดีนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าบรรทุกของได้แต่ถ้าเป็นการนั่งโดยสารนี่ไม่ว่าจะเป็นแคบรถสี่ประตูเนี่ยน่าใช้มากครับ ในราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะครับดูที่ว่าใส่ล้อใหญ่ๆการยูเทิร์นจะติดซุ้มล้อไหมนะครับติดซุ้มล้อไหมแล้วก็พวงมาลัยตีกลับดีไหมนะครับเพราะเราใส่สเปคยาง เป็นรถยางยกสูงนะครับ พวงมาลัยตีกลับดีครับแม่นยำนะครับรถมือสองคันนี้เนี่ยไม่ผิดปกติอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้กระทั่งเครื่องยนต์เกียร์นะครับ เปลี่ยนนุ่มนะครับ ช่วงล่างก็ยังแน่นนะครับ เข้าโค้งดี ยูเทิร์นดีนะครับพวงมาลัยตีกลับปกตินะครับ นุ่มนวลตามปกติของรถใหม่เลยนะฮะ ไมล์แสนสองนี่เหมือนไม่ใช่ไมล์แสนสอง เป็นรถที่ใช้มาถนอมมากครับนี่ผมลากรอบ ปล่อยพวงมาลัยนะครับ ศูนย์ไม่เสียนิ่งมากครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างผ่านแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น central lock การเปิดปิด กระจกหน้าต่างไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ หน้าจอชัดเจนดีนะครับระบบการแสดงผลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยุ หน้าจอทุกอย่างชัดเจนนะครับ สรุปแล้วนะครับเครื่องยนต์นะครับไม่มีเสียงดังนะครับเร่งเครื่องดีเหมือนรถใหม่เกียร์เปลี่ยนดีครับช่วงล่างแน่นเงียบเลยนะฮะ ได้ยางใหม่มาแล้วนะครับ ขับสบายใจได้ครับแอร์เย็นระบบไฟฟ้า central lock กระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบครับจบการทดสอบรถใครสนใจนะครับ add ไลน์ทักกันเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าดูในวิดีโอนี้มานะครับเฮียซันแถมจอ Android พร้อมกับกล้องถอยหลังให้นะครับเผื่อใครชอบนะครับติดต่อเข้ามาขอบคุณมากครับที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเฮียเทสทุกคันขับเหมือนป้ายแดงลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอนซื้อรถที่ซันออโต้เหมือนมีอู่ของตัวเองตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งานสนใจทักด่วน ศูนย์ แปด หก สาม สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก เจ็ด หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า Z U N N A U T O ขอบพระคุณมากครับ